ครับผมสวัสดียามเย็นครับ วันที่ สิบ ธันวาคมสองห้าหกสามครับสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อแดงครับ
ชื่อแดงคุณแดงพิกัดอยู่ที่ไหนครับตรงนี้
อยู่บ้านโคกลาวตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าเบอร์เบอร์โทรมีไหมเผื่อที่เขาจะมาดูงานดูได้ไหม ถ้าบางทีเขามาเยี่ยมเยียนอะไรเงี้ย
มีครับ ได้ครับ
อ่ะแจ้งเบอร์
ศูนย์เก้าสอง เจ็ดหกสี่เจ็ดหกแปดห้าครับ
อ่าโอเคครับแล้วก็อ่ะคุณพี่นำทัวร์พานำชมหน่อย <laughs> ทำไมถึงคิดจะมาทำโคกหนองนาครับคิดยังไงครับ
ก็อยากจะปลูกต้นไม้ อยาก ทำศาสตร์ตามศาสตร์พระราชา
อ๋อตามศาสตร์พระราชาเนาะ
ในหลวงรเก้าเนี่ย
ครับโอ้โหดูครับ ร่มรื่นมากครับทานตะวันครับ นี่ก็มีกล้วย ปลูกทุกอย่างที่กินได้ครับตอนนี้ ดูครับมีของกินหมดทุกอย่างเลยครับ สวยงามมากครับ แล้วก็ดิน น้ำดีเนาะครับไม่แห้งเลยปี ทำมากี่ปีแล้วครับ
เพิ่งทำยังไม่ถึงปีครับ
โอ้ ยังไม่ถึงปีดูครับ
ขุดเมื่อมกราปีที่แล้วครับ
มกรา
ครับ
โอ้เกือบเกือบแล้วเนาะ
ครับเกือบแล้วครับ
สิบเอ็ดเดือนแล้วก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์นะครับ บ่อบ่อบ่อนี้ เจาะลึกกี่เมตรครับ
ตรงนี้สิบเมตรครับ
สิบเมตรมา
ครับ
พี่พาไปชมหน่อยสิบเมตร ใช้รถดำทอยขึ้นใช่ไหมหรือว่า
ใช่ใช่ครับ
อ๋อใช้รถดำทอยขึ้น นี่ครับบ่อโอ้โห อลังการงานสร้างมาครับ น้ำนี่เขียววัดเลยครับ
น้ำเขียวตั้งแต่ขุดเลย
ครับผม
ปลาก็ปล่อยแล้วปลา
อืม ลึกมากครับสระนี่สิบเมตร นี่ก็ นี่ครับปลูกทุกอย่างเลยครับ มีทั้ง
มะเขือ
ครับมีมะเขือมี
อ้อย
อ้อยอันนี้อ้อยอะไรครับ
อ้อยสุพรรณห้าศูนย์
โอ้อ้อยสุพรรณห้าศูนย์
ตอนนี้กำลังทำพันธุ์จะขยาย
อ๋อ นี่ครับมะละกอมีการเลี้ยงวัวด้วยวัวกี่ตัวครับ
วัวตอนนี้ สี่ตัว
อืมสี่ตัว อู้ผสมผสานหลายอย่างมากครับ ถ้าใครอยากจะมาดูเป็นตัวอย่างโคกหนองนาโมเดลเนาะ ก็เข้ามาดูได้นะครับ
อันนี้เพิ่งเริ่ม
ตามเบอร์โทรที่แจ้งเอาไว้นะครับ หูดูมะละกอครับงามมากครับ ทำเกือบจะนิดๆจะครบปีแล้วครับตอนนี้ มีทั้งนา มีทั้งสวน มีทั้ง ไร่ครับ ระบบจัดการ ก็โอเคอยู่นะครับ ขาดแต่แกบดำกับกากมันแหละครับ
มีแล้วมาโลมารถหนึ่งแล้ว
<laughs> ว่า
มาแล้วรถหนึ่ง
ว่า <laughs> ไหนใส่ตัวไหน
ก็ มันใส่ยังไม่ทั่วนะ
อ๋อพี่ไปเอาเหรอ
ไม่รถมาส่ง
อ๋อรถมาส่ง
ครับ
ของผมเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ผมไม่รู้เลยนะเนี่ย
อืม
แสดงว่าเป็น เอฟ ซี มานานนะ
ใช่ใช่ ก็ดูแต่ตรงนี้ก็มีคลองหมด
อ๋อมีคลองครับมีท่อเนาะ
ครับวาง
วิ่ง
วางท่อตรงกลาง
นี่ครับ มีท่อ แล้วแล้วแล้วของพี่มีมีแผงโซลาร์เซลล์
มีโซลาร์เซลล์อยู่ด้านหน้า
บาดาลด้วยใช่ไหม
ครับบาดาล
อ๋อ ดูครับกอง
แล้วก็แทงน้ำอยู่ข้างบน
อันนี้นาข้าวด้วยครับ นาข้าวเลี้ยงปลาด้วย อู้ดูต้นไม้งามมากครับมะฮอกกานียางนาโอ้เป็นอุโมงค์ไม้อย่างดีเลยครับมาดูครับปีกว่าๆ <laughs> ไม่ต้องอยู่ในร่มอย่างเดียวครับเย็นสบายเลยครับ แล้วแกก็จะขยายทำอีกฝั่งนู้นอีกนะครับนู่นฝั่งนู้นอีกสิบสี่ไร่ซื้อเพิ่มอีกครับ ต่อไปก็ดินขนาดนี้สงสัยจะไม่พอแล้วมั้งมันหมดงานทำแล้ว <laughs> สักสองปี <laughs> นี่ครับต้นมะฮอกกานีโหอวบๆเลยครับดู สวยงามมากครับ อุโมงค์ไม้ครับโอ้โหอนาคตดูเลยครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตดูให้ที พี่พี่พี่ขุดหมดเท่าไหร่ท่าน
สองแสนเจ็ด
สองแสนเจ็ด มีข่าตะไคร้ครับอันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลป่ะ
ใช่ไม่รู้ไม่แน่ใจครับ
อ๋อหญ้าหวานอิสราเอล พี่ทำงานอยู่ที่ไหนหรือว่าอยู่นี่เลยป่ะ
อยู่อยู่อังกฤษนะ
อยู่อังกฤษ
อ่า
โอ้โห เพิ่งมา
เพิ่งมาฮะ
โอ้ ไปทำงานทำอะไรครับอยู่อังกฤษ
ก็เปิดร้านอาหารอยู่อังกฤษ
โอ้เป็นเขาเรียกว่าเชฟเนาะ
เชฟ ครับครับ
โอ้ ถ้ามาขุดในสงสัยจะได้ชิมฝีมือเชฟหน่อยนะครับ
<laughs>
<laughs> วางท่อไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ท่อหมดเลย
ท่อเต็มไปหมดเลย
ยังเหลือแต่ตรงนั้นที่ว่าจะ วางท่ออีกท่อหนึ่งตรงนั้น เพราะตอนนี้มันกักน้ำไม่อยู่
อ๋อกักน้ำไม่อยู่
ครับ
โอ้โห อู้สวยงามมากครับ แค่แค่ยังไม่ถึงปีนะครับ
แต่ด้านบนจะเป็นไม้ป่าทั้งหมดเลยตรงนั้น
อืม มีมีบ่อไหมข้างหลัง
ตรงนั้นก็บ่อยบ่อย
อ๋ออีกบ่อหนึ่ง นี่ครับผมพามาชมภาพสวยๆงามๆ ครับ นี่ต้องดูดน้ำมา ตอนตอนหน้าแล้งนี่ดูดน้ำจากคลองใช่ไหมมามาทำนา
น้ำน้ำบาดาลนั่นแหละ
น้ำบาดาล
น้ำน้ำคลองเนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราจะวางน้ำระบบน้ำท่อ
อ๋อ
ท่อ
ท่อหลอด โอ้ นี่ครับตัดหญ้าให้วัวนะครับ อ่ะ ไปลง YouTube เด้อเปิดดูช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดเด้อทั้งคนตัดหญ้าตัดยงอะไรเห็นหมดแล้ววันนี้ <laughs> ดูครับโอ้โห เป็นสวนป่าครับปลูกทุกอย่างครับ มีทั้งกฐินเทพาเนาะ ยางนาพยุง ผลไม้ด้วยครับ นี่ครับอีกบ่อหนึ่งบ่อใหญ่ๆเลยครับ บ่อใหญ่กี่ลูกครับทั้งหมด
ทั้งหมดสามลูก
อืม
นี่ไผ่เก้าดาว
ครับ ครับ สวยงามสวยงามมากครับ
เนี่ย ตรงนี้ก็วางท่อลงบ่อ
อืมให้มันไหลหมุนอยู่ตรงนี้หมดเลย
ตรงนั้น ครับ
โอ้นี่บ่อที่มาเทบ่
ครับนี่นี่
ปุ๋ยยังไม่ใช้หมดไม่หมดบ่
ยังเลยนี่ผมจะต้องมาใช้เองเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้
โอ้ ทำไมไม่ใช้อ่ะ
เสียดาย
เนี่ยรดน้ำ เห็ดออกอีกนะเห็นตัวนี้
ไม่ก็จะลงนั่นนะผมจะโกยใส่ไว้
ครับ โกยทรายเลยปุ๋ยเอามาแล้วมาแช่ไว้ต้นไม้มันจะงามหรือมันก็อยู่คนละส่วนกัน
ครับ เนี่ยเลยดูอีกยังไม่ได้ใช้
<laughs>
เพราะ
พยุงเลยแบบนี้
เพราะเราไม่ได้มาสั่งงานเองก็เลย
อ๋อ
ลำบากหน่อย
สั่งแต่ปุ๋ยมาปุ๋ยอยู่ที่เดิม <laughs> ไม่งั้นก็เสียชื่อปุ๋ยเสี่ยศักดิ์หมดนะที่ไปไปใส่แล้วต้นไม้ไม่งามเลย
ไม่เอาเลยกองไว้
<laughs> กองไว้ที่เดียว <laughs>
ของไว้ที่เดียว
อืมอู้นี่ครับคอยดูด้วยครับสองสามปีอีก บรรยากาศ ดีครับนี่น้ำยังก็ยังเหลือ ครับผม
เนี่ยตอนนี้ก็จะวางท่อเพราะว่าตอนให้เขาทำเราไม่ได้อยู่ดูแลไง
ใช่ไม่ไม่เหมือนของผมของผมในวางท่อให้เรียบร้อย
เราอยู่ที่นู่น ครับ
คือต้องต้องเชื่อมกันให้หมดไม่มีการอันนี้ เสียดายฝั่งนี้ถ้าให้รถวิ่งได้ก็จะ อำนวยความสะดวกได้อีกหลายอย่างเนาะ
ทำกะว่าให้มันไปตรงนี้ได้ไง
ครับ
เขาก็เลยไม่ได้วางท่อให้ตรงนี้
อู้แต่หินก็เยอะเหมือนกันนั่น
ครับหินเยอะ
ครับดูหินครับ แต่หินนี้ขุดได้อยู่
ครับ
ดูดูน้ำครับ อ่อนซ่อนหลายเด้อ นี่ครับน้ำ สวยมากครับเขียว เสียดายแต่สั่งปุ๋ยมาแล้วครับแก <laughs>
สั่งมาไว้เฉย
สั่งมาไว้เฉยๆยังครับ
ผมสั่งอันนั้นอีก มาจากลพบุรีสามหมื่นกว่าบาท สามหมื่นสี่ ก็ใช้ไปนิดเดียวปุ๋ยกองเป็นเป็นตึกเลย
โอ้ทำไมไม่ใส่ล่ะ
โลไม่รู้เพิ่งมาเห็นนี่
โอ้ เนี่ยยกใส่รถไถก็สาดสาดตามคูเนี่ย
นั่นแหละเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาลง
ครับผม
เนี่ยเพิ่งตัดหญ้าเมื่อวานเมื่อวันศุกร์
โอ้เพิ่งมาพัฒนา
เพิ่งมาทำ
มันก็รกอยู่มองไม่เห็นต้นไม้เลย
โอ้ย มองไม่เห็นเนี่ยเพิ่งมาทำ
เออ อันนี้ใช้เครื่องสูบเนาะปั่นอันนี้ยิงได้ประมาณสามสิบเมตรเนาะ
ครับ ครับ สามสิบเมตร เนี่ยเพิ่งเพิ่งนิ่มแต่ก่อนมันแห้ง
มันแห้งครับ
ครับเดี๋ยวเราเอารถมาตี
อืม ไม่ไม่ไม่ต้องตีก็ได้
ต้องตี
ใช่ไม่ต้องตีหรอก
ขุดขุดรอบๆแล้วก็โรยปุ๋ยมา
โรยเลย
โรยเลย
ขอให้ขอให้นี่น้ำให้เขาหน่อย
ครับน้ำเดี๋ยวจะลง
น้ำปุ๊บสมมุติว่าเรามีเนื้อถ้าขยันหน่อยเราเอาอันนั้นมาห่ออีกฟาง
ฟางเดี๋ยวจะลงฟางเอาฟางมาลง
ครับ โอเคครับสำหรับเย็นนี้ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่องเกษตรเออช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ สวัสดีครับ
ได้ครับ